สวัสดีครับ มีภารกิจจับงูนะครับ หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับผม เราไปเจอกันครับว่าเป็นงูอะไร เป็นน้องงูอะไรนะครับ เจอกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่หมู่บ้านเอื้ออาทร 7/1 นะครับผม ซอย 42 นะครับ เราไปดูกันนะครับผมว่าเป็นงูอะไรกันครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงนะครับผมซอย 42 นะครับ เอื้ออาทร 7/1 หลังไหนครับ หลังแรก เราไปดูกันครับผม เราไปดูกันครับงูเขียวงูเขียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะ จากเจ้าที่เทศบาลนะครับ โอ้โห น้องหมา น้องหยองมาลูก กำลังใส่หัวครับ คีบไหมจ๊ะ ระวังเลยหนีนะ ถ้าหนีไม่ได้หนีบหางให้ก่อน เฮ้ย มับสวยงาม เอ้าสุดแขน เรียบร้อยครับ ครับผมตอนนี้ก็จบภารกิจนะครับน้องงูเขียว นะงูเขียว งูเขียวแฮ่ เอาอะไร หนังยางหนังยาง <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมคลิปต่อไปเป็นคลิปงูอะไรนะครับ แต่ก็งูเขียวก็ถามว่ามีพิษไหมไม่มีพิษครับแต่ว่าอย่าให้โดนกัดดีกว่าครับอย่ามันเลือดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปเลยครับ ขอลาตัวก่อนครับ